กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม Knuunn อีกครั้งครับวันนี้เราอยู่กันในเกม ROV ครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาทำการเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า แวนไฮนั่นเอง มาดูแวนไฮกันนะครับนี่ครับแวนไฮของผมครับ ไม่เคยเล่นเลยนะไอดีนี้ โอ้โหสุดๆครับ มาดูครับว่าผมจะสู้ได้ไหม นี่ โอเคครับถ้าไม่เสียเวลาก็ไปดูกันในตัวเกมได้เลยครับ Let's go โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในตัวเกมเรียบร้อยครับ เป็นไงครับเราก็ดิดก่อนแป๊บหนึ่ง เอา skill 2 up นำนะฮะ โอเคเราก็ขึ้นไปข้างบนนะฮะ นี่ วันนี้มาป่วนล้วนๆนะไม่ได้มาเล่นอะไร มา ก็มาดิครับ นี่อยู่ไปสักที มาเลย อุ้ยเจอฉี่ <laughs> ไม่ใช่นะนี่คือฉี่ครับผมเรียกมันว่าฉี่ มา โอ้ยิงทีเดียวแตกเลยเหรอโอ้ยโอ้ยอย่าโอ้อย่าอย่าอย่าวิ่งเลย นี่ก็มาดิครับก็มาดิครับ ฉี่เอาจังแล้วเอาจังแล้วฉี่ หิวเลยครับหิวเลย <laughs> ผมมันสายขี้ขลาดครับเฮ้ยมันมีคนไปเวทป่าวะ ต้องไปช่วยไหม ไม่น่าต้องวะเรียบร้อย first blood เลย โอ้โหแต่ข้อเสียของแวนมีนะมันเลี้ยงตัวเองไม่ได้ วิฉี่มาอีกแล้วไม่อย่า ช่วยด้วยเฮียแวน อย่าอย่า เรียบร้อย คนมันโหดนะครับ ก็มาดิครับ เลนมังกรนี่ต้องเป็นของพี่น้อง เฮ้ยเหมือน offlane เลยเลนมังกรนี่หว่าเราก็ดูถูกแล้ว บัตรอยู่ตรงนั้นเพื่อน โอ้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 บัตรมันเข้าวงแล้ว โอ้ยมันลวงเรามันลวงเราเพื่อนระวัง เอ้ยแม่งเต็มเลยโอ้ไม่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 เรียบร้อย น่ารอด เราเป็น carry ครับเราต้องตีป้อมครับ เราเป็นแวนน้อยครับเราต้องตีป้อมครับตายบ่อยก็ไม่เป็นไรครับ โอ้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 คีล่ามาไปละถอยเลย เราจะทีมมันฟาร์ม2ตัวนะฮะ เราลงเลยก็แล้วกัน <laughs> วิ่งกลางเลย <laughs> เล่นแบบสายเผาครับ ไม่อยู่ตามเลน โอ้จะลาดได้ละโถย ไปละบัตรมันมา บัตรเวล6แล้วด้วยนะแสดงว่าคีล่าเวลมีเยอะ โอ้โหเรามาแล้วเพื่อนกำลังไปเซลฟิต ทำไมเลน carry มันเยอะจังวะโอ้ไม่แปลกหรอก ก็เพราะแม่ carry เกิด แต่ว่าแวนเกิดก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก ชีมาแล้วชีแตกไปซักตีเรียบร้อยไม่เป็นไรครับเราไม่ค่อยแบบ ซีเรียสเรื่องคิว เอาคิวเท่าไหร่ก็ได้ บัตมา เวล8แล้วด้วย รู้สึกว่าเซลฟิชจะเล่นเป็นอยู่นะฮะ มาแบกไก่ของผม วิ่งอย่างเดียวเลยครับวิ่งทั้งวันครับ แบกขึ้นเอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหบัตน่าเกลียดเกิน มาก็มาเลยครับ เนี่ยมือใหม่จริงๆก็ไม่ใหม่นะมือ โอ้บัตอยู่ล่างโอเค เคลียร์เลนเลยเคลียร์เลน รู้สึกว่าไวจะมานะโอ้ยมัน combo เราแตก นี่เป็นไง เป็นไง ก็คนมันโหดนะครับ เราตีป้อมเลยครับโอ้ยวิบมาวิบมา ไม่น่าจะสู้ได้หรอวิบเรานี่แหละสู้ไม่ได้ วิบมันโกงไงตรงนี้ โอ้ยสู้ได้ไงวะวาวกลับบ้านละ ไม่อยู่แล้วตรงนี้อ้าวเชี่ย คีบทำไมมึงไม่ให้ความร่วมมือกูเลย โอ้ ไม่ว้าวกลับบ้านด้วย ไม่ว้าวกลับบ้านด้วย เกือบแตก เฮ้ยอย่ามานะเว้ยไม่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  อ้า ตายเลย ตอนนี้เริ่มตีเร็วนะเอารูนตีเร็วมาวะ มาก็มาเลยครับ เฮ้ยสู้ได้ไหมเพื่อน สู้ได้อยู่นะ เฮ้ยมันล้วงหลังมันล้วงหลัง คีล่าหลัง เพื่อน อย่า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  ถอยเลย ทีม ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เรียบร้อย อย่า อย่าโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยโอ้เมกาคิวเลย เอาแวนนี่แวนนี่ โอ้โหโคตรแรงอ่ะแวน โอ้ยฉี่มันจะเอาเรา เพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไปละกลับบ้านละ วับอย่าทำงานผิดพลาดอีก เราเสียใจมากที่นายทำอย่างนี้ เฮ้ยฮ่าฮ่า ไปแล้วไปช่วยล่างกัน อย่า ไม่ โอ้โห ตายหมดเลย ไม่ทีม ไม่ โอ้บัสมันล้วง เพื่อน เกือบไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยเรียบร้อยโดนสตันทำไมสตันนานจังอะเราก็สตันแล้วนี่หว่า เรียบร้อย <sighs> เล่นตาแรกก็แพ้แล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Knuunn ด้วยครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวไหนใน RoV ก็บอกกันมาได้เลยครับ โอเคสำหรับวันนี้ Knuunn ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย